เอ ไอ ค่ะ เทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยแล้วในเรื่องของการตรวจจับความต้องการเครื่องช่วยหายใจผู้ป่วยโควิดนะคะ
อืม
โดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัย
ครับ
Case Western Reserve University เนี่ยนะคะ ของ เอ่อ โอไฮโอ ที่สหรัฐเนี่ย เขาก็มีการพัฒนานะคะ เป็นเครื่อง ซี ที สแกนเลย ทำงานด้วยระบบ เอ ไอ ค่ะ ช่วยยังไง
นี่
อันนี้เนี่ยช่วยให้บุคลากรทางการแพทย์นะคะ ตรวจสอบเลยว่าผู้ป่วยโควิด สิบเก้า คนนี้หรือคนไหนที่เขาจำเป็นจริงๆ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจบ้างนะคะโดยทีมวิจัยเนี่ยก็นำเอาเครื่องมือ
อืม
ซี ที สแกนตัวนี้เนี่ยนะคะ มาใช้ในการวิเคราะห์ผู้ป่วยเกือบ เก้าร้อย คนในสหรัฐไปจนถึงอู่ฮั่นที่จีน เมื่อปีสองพันยี่สิบ
อืมครับ
ก็ปรากฏว่าพอสแกนใช้ระบบนี้เนี่ย โอ้โห แม่นยำเลยค่ะ คาดการณ์ได้แม่นยำมากถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ นี่เป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยนะคะ
ได้ ศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัย Case Western Reserve นะครับ ชื่อคุณอนันต์ฮะ ชื่อเหมือนคนไทยเลย อนันต์มาดาบูชิ แล้วก็เป็นหัวหน้าศูนย์ของ ซี ซี ไอ พี ดี ด้วย เขากล่าวแบบนี้ เครื่องมือ เอ ไอ จะมีความสำคัญต่อแพทย์ในการวางแผนรักษาผู้ป่วยอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะครับ แล้วก็มีความสำคัญต่อโรงพยาบาล เนื่องจากพวกเขาต้องกำหนดว่าจำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเท่าไหร่บ้าง โดยคุณอนันต์มาดาบูชิเนี่ยเขาเตรียมนำเครื่องมือนี้ไปทดสอบในการใช้งานแบบ
อืม
Real Time ร่วมกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ได้ใช้จริงต่อไป ปัจจุบันนี่แน่นอนครับ แพทย์ทั่วโลกยังคงขาดเครื่องมือที่จะระบุนะว่าผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใดจำเป็นต้องรับการรักษาในระดับใดอย่างชัดเจน ของเมืองไทยเราแบ่งเป็นสีใช่ไหม สีเขียว สีเหลือง สีแดงอะไรต่างๆ แต่เป็นว่าเครื่องมือนี้จะช่วยให้โรงพยาบาลสามารถจัดการกับทรัพยากรในโรงพยาบาลอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็รวมไปถึงให้แพทย์ชะลออาการเจ็บป่วยของผู้ป่วยก่อนจะลุกลามได้ นี่แหละ ในที่สุดต้องเอาปัญญาประดิษฐ์มามอนิเตอร์ เพราะว่ามันมอนิเตอร์ได้ตลอด ถ้าเป็นคนเนี่ย เราก็ต้องวัดอุณหภูมิดูอาการกันเป็นรอบๆใช่ไหม กว่าจะมาบางทีหลายชั่วโมงเหมือนกัน
อืม
ยิ่งตอนนี้เตียงเต็ม แพทย์ก็เท่าเดิมอ่ะ
ค่ะ
ยังแบกรับกันเลยว่าแบกพิกัดกันอยู่เยอะ ฉะนั้นเนี่ยในมุมมองนี้จะช่วยได้มาก
ค่ะ
เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ อ่า ปัญญาประดิษฐ์นะครับ แต่ว่าจะผลิตได้แค่ไหน อันนี้ต้องตั้งโจทย์ต่อไปครับ